มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อน้องชมพู่พูดครั้งแรกนะคะ หลังถูกพุ่งเป้าต้องสงสัยเป็นฆาตกรฆ่าลูก ชาวบ้านลั่น ไร้พยานเห็น ทำไร่วันเกิดเหตุค่ะ จากกรณีน้องชมพู่อายุ สาม ปี สูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งไปพบศพนะคะ กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร กระทั่งผลชันสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจ พบบาดแผลที่อวัยวะเพศ ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหา ดี เอ็น เอ แฝง นอกจากนี้ยังมีหมอธรรมแล้วก็พระป่าออกมาทำนายจุดซ่อน หลักฐานก็ยังหาไม่พบนะคะ แต่ที่กลายเป็นกระแสฮือฮากลับมีชาวบ้านถูกหวย ในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม รับทรัพย์ไปเต็มๆค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ ห้า มิถุนายน หกสาม นั้น ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีสอบถามนายอนามัยวงศรีชา พ่อของน้องชมพู่เล่าเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม วันที่น้องหายตัวไปเปิดเผยว่า วันดังกล่าวตนเองขับรถไถออกไปรับจ้างไถนาอยู่ที่นาของยายอุ่น ซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนไปราว สอง กิโลเมตรค่ะ ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาตนออกจากบ้าน โดยออกไปก่อนภรรยาซึ่งขับรถไถออกไปเพียงลำพัง ระหว่างไถนาก็ทำงานจนถึง สิบนาฬิกา จากนั้นไม่ได้มีใครทักตนมีเพียงคนเลี้ยงวัวที่อยู่ไกลจากตน แต่ไม่แน่ใจว่าใครเห็นตนหรือไม่ ซึ่งตนนัดหมายกับยายอุ่นมาระยะหนึ่งแล้วว่าจะไปไถนาให้ ระหว่างนั้นภรรยาโทรศัพท์มาหา บอกให้รีบกลับบ้านเพราะว่าลูกสาวคนเล็กหายตัวออกจากบ้าน จึงทิ้งงานไถนาแล้วก็รีบกลับบ้านมาหาลูก หลังจากนั้นตนก็ออกตามหาทันที โดยเดินไปทางเขาตามหาตามสวนยาง สวนมันสำปะหลัง โดยยังไม่ได้ขึ้นเขา ชาวบ้านก็เริ่มค้นหาวันแรก ตนหาจนถึงราวๆ สองนาฬิกา โดยหาตามป่าตามเขา ขึ้นทางเชิงเขาไปราว ห้าร้อย เมตร โดยเดินขึ้นทางฝั่งขวาของเขา ส่วนวันที่เจอน้องชมพู่นั้น ตนขึ้นเขาไม่ไหวแล้ว จากนั้นเมื่อเจอศพลูก ตนก็ไม่ได้ขึ้นเขาอีกเลย เพราะว่าตนไม่อยากเห็นภาพติดตา และจะนึกถึงสภาพความเป็นอยู่ของลูกตลอดเวลา ทั้งนี้นะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม หากพ่อของน้องชมพู่จะต้องขึ้นภูเขาเหล็กไฟตั้งแต่ เก้านาฬิกานั้น ไปถึงจุดพบศพเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา และกลับลงมาที่หมู่บ้านจะต้องใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง นอกจากนี้จุดที่พบศพน้องชมพู่ยังอยู่ห่างจากถ้ำประมาณ สอง กิโลเมตร พ่อของน้องชมพู่จะได้เวลามากถึง สี่ ชั่วโมงนะคะ ถึงจะกลับลงมาที่หมู่บ้านได้ ทำให้เลยเวลาที่จะเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่ ทั้งนี้คงต้องรอติดตามต่อไปนะคะ คงต้องรอผลออกมาอย่างแน่นอนเสียก่อนค่ะ ถึงจะพูดได้นะคะ เราจะนำเสนอข่าวอีกครั้งนะคะ เมื่อผลออกมา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ